สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนออนไลน์ในวิชาการงานอาชีพกันนะคะ ในหัวข้อเรื่องการทำบัญชีรายรับรายจ่ายกันนะคะ การทำบันทึกรายรับรายจ่ายเป็นเอกสารทางการเงิน โดยใช้เป็นข้อมูลในการตรวจสอบทางการเงิน วางแผนการใช้จ่าย การบันทึกรายรับรายจ่าย เป็นการจดบันทึกรายรับรายจ่าย จ่ายเงินจำนวนเงิน ของรายรับรายจ่าย และเงินคงเหลือเป็นรายวัน รายสัปดาห์ รายเดือน หรือรายปี วิธีการบันทึกรายรับรายจ่ายและเงินคงเหลือจะต้องบันทึกอย่างละเอียด คำนวณตัวเลขอย่างถูกต้อง ห้ามลบข้อความหรือตัวเลขใดๆ หากมีการแก้ไขให้ขีดฆ่าและลงชื่อกำกับ และเขียนรายการหรือตัวเลขที่ถูกต้องลงไป เช่น ช่องที่ 1 หมายเลข 1 นะคะ ก็คือ วันเดือนปี หมายถึง วันเดือนปีที่ได้รับเงิน หรือวันเดือนปีที่จ่ายเงิน ซื้อสิ่งของต่างๆ หมายเลข 2 รายการ หมายถึง รายละเอียดของรายรับและรายจ่ายได้แก่ รายรับ เช่น แม่ให้เงิน เงินเดือน เงินค่าจ้าง เงินรางวัล รายจ่าย เช่น ชื่อสิ่งของที่ซื้อ ค่าน้ำประปา ค่าไฟฟ้า ค่าเล่าเรียน ค่าขนม ต่อไปหมายเลข 3 รายรับ หมายถึงจำนวนเงินที่ได้รับมีหน่วยเป็นบาทและสตางค์ หมายเลข 4 รายจ่าย หมายถึงจำนวนเงินที่จ่ายไป หรือราคาของสิ่งที่ซื้อมีหน่วยเป็นบาทและสตางค์ หมายเลข 5 คงเหลือ หมายถึงจำนวนเงินรายรับลบด้วยจำนวนเงินรายจ่าย มีหน่วยเป็นบาทและสตางค์ ต่อไปหมายเลขสุดท้ายก็คือหมายเลข 6 รวม หมายถึงจำนวนเงินในช่องรายรับทั้งหมดรวมกันจำนวนเงินในช่องรายจ่ายทั้งหมดรวมกัน และจำนวนเงินรายจ่ายทั้งหมดหักลบออกจากรายรับเป็นเงินคงเหลือรวม เช่น วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2564 แม่ให้เงินประจำวัน 50 บาท ก็คือรายรับนะคะ เพราะเราได้รับเงินมา ต่อไปค่ารถไปโรงเรียนและกลับบ้าน ทั้งไปและกลับนะคะ ก็คือรายจ่ายนะคะ 14 บาท ต่อไปค่าอาหารกลางวันนะคะ คือรายจ่าย 25 บาท ในวันนี้นะคะ ในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ใช้จ่ายไป 2 รายการนะคะ รวมวันที่ 15 รายรับได้รับมาทั้งหมด 50 บาท ส่วนรายจ่ายที่จ่ายไปในวันที่ 15 ก็คือ 14 บาทบวก 25 บาทก็คือ 39 บาท เพราะฉะนั้นในวันนี้จะมียอดเงินคงเหลือ 11 บาทนะคะ ต่อไปวันที่ 16 ขึ้นวันใหม่นะคะ วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 นักเรียนจะต้องยกยอดคงเหลือของวันที่ 15 นะคะ เพื่อมาขึ้นในวันที่ใหม่เป็นบรรทัดแรกนะคะ ก็คือยอดเงินคงเหลือยกมาจากวันที่ 15 ก็คือจำนวน 11 บาท ก็คือตัวนี้นะคะ ยกมาตรงนี้ 11 บาทนะคะ ก็อยู่ในช่องของรายรับนะคะ ต่อไป แม่ให้เงินประจำวัน 50 บาท ก็คือรายรับนะคะ แม่ให้เงินก็คือรายรับของเรา ต่อไปค่ารถไปโรงเรียนและกลับบ้าน 14 บาท ก็คืออยู่ในช่องของรายจ่ายนะคะ ต่อไปค่าอาหารกลางวัน วันนี้อาจจะมีการกินขนมเพิ่มเติมนะคะ ก็คือเพิ่มไปอีกเป็น 30 บาท ก็คืออยู่ในช่องของรายจ่ายนะคะ วันนี้ซื้อสมุดค่าสมุด 10 บาท ก็อยู่ในช่องของรายจ่ายเหมือนกันนะคะ เป็น 3 รายการ วันนี้รับมา 1 รายการและยอดเงินคงเหลือจากวันก่อนนะคะ รวมกันแล้วเป็น 61 บาท ยอดเงินคงเหลือจากวันที่ 15 11 บาท บวกกับที่แม่ให้อีก 50 เป็น 61 นะคะ ต่อไปวันนี้จ่ายไปทั้งหมด มีค่ารถ 14 บาท ค่าอาหารกลางวัน 30 บาท ค่าสมุด 10 บาท รวมแล้ววันนี้จ่ายไปทั้งหมด 54 บาท วันที่ 16 นะคะ ยอดเงินคงเหลือ 7 บาท อันนี้เป็นยอดสรุปใน 2 วันนะคะ ที่เราบันทึกนะคะรายการรายรับรายจ่ายและยอดเงินคงเหลือว่าในแต่ละวันเราใช้เงินไปเท่าไหร่นะคะ อันนี้เป็นการบันทึกรายรับรายจ่ายนะคะ ซึ่งนักเรียนทุกคนควรจะทำเป็นบัญชีส่วนตัวของนักเรียนนะคะ เพื่อให้รู้การทำบันทึกรายรับรายจ่ายของตนเองในแต่ละวันนะคะสัปดาห์นี้วิชาการงานอาชีพขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ